สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เป้ อุ้ยมันขึ้นหลัวหลัวหลัวบ่ มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพอะรูปอะมันรู้สึกเหมือนแบบมันแตกๆเนาะ เป็นเพราะอะไรวะ มาจ้ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดเอียงก็ได้แล้วแต่ทุกเจ้า <laughs> คอมเมนต์ไหนพี่เป้แน่ เป็นยังไงเนาะแต่พี่น้องจ๋ามื้อนี้นะคะวันนี้วันเสาร์เนาะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็หยุดเนาะหลายๆคนก็คือสิเป็นวันหยุดของการทำงาน พี่เป้มาตามสัญญาจ้ะว่า จะมาลง ลาวพัฒนาให้ เป็นจังได ถือกันอยังบ่ละฮานอยบางยานี่ ถูกกันบ้างไหมฮานอยเมื่อกี้นะคะ7997เนาะก็มาแค่นอยเดียว ก็บอกแล้วว่ามันไปฮานอยเฉพาะกิจกันเดี๋ยวนี้มันชอบแวะฮานอยเฉพาะกิจได้98เนาะแล้วก็มาได้ฮานอย ปกติ79เนาะมีใครได้บ้างเอ่ยมีใครได้บ้างเอ่ยนะคะทุกคนค่ะใครได้ยกมือขึ้น คอมเมนต์เว้ากับผู้ขาเนี่ยสุเจ้าก็ได้ คอมเมนต์เว้ากับผู้ขาเนี่ย อาจารย์อย่าให้อาจารย์เว้าผู้เดียวหลาย อย่าให้อาจารย์เว้าผู้เดียวหลาย นะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้กับพี่เป้บ้างนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ เสียงอะไรวะ แล้วก็ไอ้ตรงข้างๆอ่ะที่มันมีรูปหัวใจอ่ะเห็นปะมันมีรูปหัวใจมันมีรูปสติกเกอร์มันมีอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะกดให้พี่เป้บ้างเพื่อมันเป็นการเปิดการมองเห็นช่องนะคะวันนี้จะเอาลาวพัฒนาของวันที่ ลาวพัฒนาของวันที่29มกราคม2567มาฝากกับทุกๆท่านนะคะซึ่ง คลิปนี้เราอัดเนี่ยคือวันเสาร์เนาะซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะวันศุกร์ที่ผ่านมา สูตรนี้เป็นสูตรใหม่แล้วเผอิญว่าเฮ้ยมันได้ว่ะมันเข้าว่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเข้าว่ะอันเนี้ยมันได้มันโดนอันนี้คือของเมื่อวานนี้ ลาด้าจ๋า เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดาว VIP <laughs> อันเมื่อวานนี้เราได้กันที่16เนาะสูตรนี้สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ขอให้เข้านะคะเนาะมันต้องได้สิสวัสดีค่ะอาจารย์เป้ นอยเห็นออกกิจเลยไม่ได้ตาม <laughs> อุ้ย79ก็โออยู่นะนี่แหละ เมื่อวานนี้เนาะได้16กันไป เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่สูตรเป็นเพียงแค่การคำนวณคิดวิเคราะห์เท่านั้น ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเพราะว่า มันมีไผหูทิบตาทิบเพราะป่านนั่น <laughs> ก็รู้สึกแค่แบบว่าเฮ้ยเลขเข้าเราก็ดีใจนะคะทุกคนค่ะและของวันจันทร์ช่วยแชร์ให้กับพี่เป้หน่อยนะช่วยกดไลค์กับพี่เป้หน่อยนะ แต่เขาบอกว่า หลายๆคนเนาะ ทั้งแบบทั้งไลน์ทั้งไอ้เฟซบุ๊กกับพี่เป้ไม่ค่อยได้เข้าหรอกแต่เขาก็ส่งข้อความไปจังทั้งคอมเมนต์ ขอ3ตัวขอ3ตัวบอกตรงๆ3ตัวไม่เคยได้ไม่เคยโดนไม่เคยแบบ ไม่เคยแม้แต่เฉียด <laughs> 3ตัวน่ะอย่าไปหวังเอา2ตัวให้มันถูกก่อน ซุมเจ้าวาบอ เอา2ตัวให้มันถูกให้มันได้ให้มันโดนก่อนแล้วค่อยไปหวังกับมันไอ้3ตัวน่ะ ในความคิดของพี่เป้นะจะไม่หวัง3ตัว อยากถูกอยู่แต่แบบว่า มันยากยากมาก กับหวย3ตัวเนาะเอา2ตัวให้มันได้ก่อน เอา2ตัวให้มันได้ก่อนแล้วค่อย <laughs> นี่คือลูกชายเห็นไหม อันนี้นะใดๆเด้อค่ะ2ตัวก็สุดแล้วเนาะแม่น่ะ2ตัวนี้ก็ขอให้มันได้ก่อนแล้วค่อยพูดถึง3ตัวเนาะนี่เลยนะคะ ไม่รีรอและไม่รอรีขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เข้าอีกกับ ลาวพัฒนาวันที่ 29 มกราคม 2567 นี้นะคะ สูตรใหม่ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังก็ขอให้เข้าอีกแหละนะทุกคนค่ะเอามาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เอามาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านจ้ะทุกคนจ๋า ลาวพัฒนาเด่น3นะคะลาวพัฒนาวันจันทร์นี้เด่น3 30 32 35 36 37และ39 30 32 35 36 37และ39อันนี้เป็นเพียงแค่ การคิดวิเคราะห์แยกแยะเท่านั้น อันนี้คือของเมื่อวานนี้ เอ้ย ของเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ได้16กันไปนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่านแต่ทุกคนจ๋าอันนี้สำหรับลาวพัฒนานะ และก็อย่าบอกว่า โอ้ย มีของอันอีก มีของอีกอันหนึ่งที่เพิ่นเข้าบ่อยเดินดีเนาะของมีของแอดหนุ่มสุพรรณแล้วก็มีของอัน มะยมแดง เดี๋ยวพี่เป้ทำคลิปให้นะ อันนั้นน่ะ คือตอนนี้มันยังไม่มา แต่ที่พี่เป้ภูมิใจเสนอก็คือของตัวเองก่อน ของอาจารย์เป้องค์ลงนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้แบบ ปึ้งปึ้งอ่ะ <laughs> มักตัวไหนล่ะ มักตัวไหนล่ะ มันอาจจะเป็นเลขที่แบบเขาเอื้อว่าอย่างนะ ไม่ค่อยเข้าตากรรมการ แต่มันก็ยังเฮ้ยยังได้ยังโดน ขอบคุณอาจารย์คนงาม ถูกต้องขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ถูกสามตัวตรงนะ <laughs> ขอถูกสามตัวตรง อันลูกชายผู้ขาก็ไม่ได้สนใจอย่างดอกเล่นแต่เกม <laughs> เล่นแต่เกมใดๆ ลูกชายชื่อว่าใดๆใดๆสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ใดๆนะคะ ลูกชายชื่อใดๆ มีแต่คนถามว่าเป็นหยังคือชื่อใดๆบ่จักคือกัน น้อยปังขนาดจ้า ขอให้ได้แบบนี้แหละ ขอให้ได้ทุกวันเนาะแต่ก็แบบว่า เสาร์อาทิตย์อะขอให้เบาๆ เพราะว่ามันยาก มันยาก เสาร์อาทิตย์แต่คือยากมาก เป็นอะไรที่จับคู่อะยาก แต่ตัวไอตัวเจาะอะมันยาก ตัว วิ่งอะมันพอได้อะแต่ตัวเจาะอะมันยาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เป้มาแบ่งปันฮานอยให้อีกรอบนะครับ วันนี้เนาะ ที่บอกไปว่ามันมี เด่น9แล้วก็รอง7เนาะ แต่วันนี้มันก็มาแล้วล่ะ พี่เป้ทำเสร็จแล้ว กับฮานอยพรุ่งนี้อ่ะแต่แค่คลิปนี้เราเอาแค่ ลาวพัฒนาก่อน อันนี้จ้ะลาวพัฒนาตัวนี้นะคะพรุ่งนี้ขอให้ได้ขอให้โดน อันนี้คือสูตรใหม่ ขอให้ใช้ไลกว่าเดิมนะคะ สายด่วนสูตรใหม่ขอให้ใช้ไลมากกว่าเดิม อันนี้คือตัวเดิมของเมื่อวันศุกร์นะคะ ได้16เนาะตัวเดิมของวันศุกร์ได้16นะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวใหม่วันที่ 29 มกราคม 2567 ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังค่ะ เอา2ตัวให้มันรอดซะก่อนจังเว่าไปฮอดมันดอกอัน3ตัวนะหันบอีหลีอีล้อนี่คือสิแบบ บ่ได้บ่โดนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันที่ 29 มกราคม 2567 แชร์ให้พี่เป้บ้าง กดไลค์ให้พี่เป้บ้างนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็น และก็เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะน้องแพรว ขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีมีใครอยากได้ ดาวไหมดาว VIP คืนนี้สำหรับใครที่ เป็นสายหุ้นดาว VIP คืนนี้นะคะแต่เมื่อวานเนี้ยหลุดนะซึ่งมันเข้ามาหลายวันติดแล้วเมื่อวานเนี้ย เมื่อคืนเนี้ยที่ออกเมื่อคืนเนี้ยหลุดแต่คืนนี้ขอให้โชคดีนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะออกอะไรเป็นเพียงแค่สูตรนะคะ เด่น7จดเด้อจะทันบ่71 74 75และ78 71 74 75และ78สำหรับดาว VIP นะคะแล้วก็มีเด่น8 81 84 85แล้วก็87ก็คืออันเดียวกันนะล่ะวิ่งรูดนะคะวิ่ง7และ8วิ่ง7และ8รูด7และ8ดาว VIP คืนนี้นะคะพี่น้องขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวพี่เป้ลงไลฟ์ก่อนนะคะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมีคลิป ของฮานอยพรุ่งนี้มาให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้บ้างเป็นกำลังใจนะคะทุกคนคะแบ่งปันแนวทางเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการ พี่เป้ก็จะพูดทุกครั้ง ว่า ให้เราแบบเฮ้ยเราเชื่อมั่นใครอ่ะเราก็ตามคนนั้นแหละอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเราอย่าโดด อย่างน้อยนะอ่ะสองคนอ่ะสองคนมากสุดนี่คือสามมากสุดนี่คือสามกับอาจารย์ที่เราชอบอ่ะมากสุดน่ะคือสาม ให้เอาเนี่ยในสามคนเนี้ยใน1 2 3คนเนี่ย ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเพราะมันไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะออกอะไรเนาะแบบเราตามคนที่แบบว่าเฮ้ยใช่สุดแล้วสำหรับเราอะไรเงี้ยนะคะขอให้ทุกคนโชคดี ก็เฮงๆปังๆกันนะคะกับลาวพัฒนาวันที่29มกราคม2567นะคะ แต่ลองเล่นอาจารย์เป้ไม่เคยเล่นอย่าเล่น ไม่เคยซื้ออย่าซื้อ ดูก่อนเผื่อมันไม่เข้าเผื่อมันไม่ได้เผื่อมันไม่โดน แค่แบบเขาเรียกว่าลุ้นทิปอ่ะ ซื้อทิปเขียนไว้ก่อนพี่สบายเขียนไว้ก่อนเขียนใส่กระดาษไว้ถ้ามันไม่ถูกก็ถือว่าเฮ้ยดวงของเราที่เราไม่ได้เสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยลุ้นทิปนะคะขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะกับฮานอยเนาะอาจจะลงคืนนี้เลยก็ได้ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หาไอ้นี่ก่อน